สวัสดีครับ วันนี้เดินดงลงครัวของเรานะครับ ก็จะพามาชมตำหนักนะครับ พระวิมาดาเธอนะครับ ซึ่งเป็นตำหนักศูนย์กลางของ ศูนย์รวมจิตใจของทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับ ข้างในมีการปรับปรุงใหม่นะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ มีข้อมูล ที่น่าสนใจนะครับ ไปชมกันครับ เราก็อยู่ในโถงนะครับ ส่วนกลางนะครับของมุกด้านซ้ายถ้าเราหันหน้าเข้าตัวตำหนักนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นบริเวณจัดแสดง การตั้งสำรับ ในสมัยก่อนนะครับ มีรูปเจ้านายนะครับ ด้านนี้ก็เป็น นะครับ มีรูปเจ้านายที่เคยประทับอยู่นะครับ มีรูปของพระ วิมาดาเธอนะครับ ก็ ตรงนู้นก็จะ แสดงตัว จำปาดองนะครับ เป็นเครื่องที่ สำหรับ เป็นของที่ระลึกในสมัยก่อนนะครับ ถัดเข้ามาก็จะเป็น โซนจัดแสดงเครื่องแต่งกายนะครับ ของเจ้านายสมัยก่อนว่า มีการ แต่งกายแบบไหนนะครับ ก็เป็นการแต่งกายแบบประยุกต์ขึ้นมานะครับ โจงกระเบน เสื้อ นะครับ มีกีบริ้ว เครื่องประดับ เป็นทรงสมัยนิยมในสมัยนั้นนะครับ ตู้เสื้อผ้า ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ บริเวณชั้น2นะครับ มุกด้านขวาถ้าเราหันหน้าเข้าตำหนักนะครับ ก็จะพบรูปนะครับของพระวิมาดาเธอนะครับ ก็จะมีพระประวัติต่างๆ บันทึกเก็บไว้นะครับ นี่ก็จะเห็นของใช้ ส่วนพระองค์ท่านนะครับ จะเป็นเก้าอี้ ศิลาอ่อนนะครับ สไตล์จีนนะครับ ตรงนี้จะเป็นภาพพระประวัติต่างๆนะครับ เหตุการณ์สำคัญของพระวิมาดาเธอนะครับ ได้รวบรวมไว้ น่าสนใจน่าศึกษามากนะครับ
Je n'ai pu trouver les mots pour exprimer les sentiments qui m'habitent sous un beau ciel d'été, clair, chaud et étoilé. On m'a séduit, oh chérie, où j'en suis.
บริเวณกึ่งกลางของห้องนะครับ ก็จำลองเป็นที่บรรทมนะครับ ของพระองค์ท่านนะครับ เป็นเตียงทรงโบราณ
Tes mots d'amour,
ผ้าม่าน เชิงเทียน
le doux désir,
โต๊ะเครื่องแป้งต่างๆนะครับ
quel délire quand tu me parles tout bas. L'envie d'être dans tes bras, je ne peux masquer. Soudainement enivré, je suis folle, follement, follement en amour. Murmure lentement quelques mots, doucement. Prenons plaisir.
บริเวณนี้ก็จะเป็นประตูนะครับของทางขึ้น ถ้าเป็นสมัยก่อนเรียกว่าทางขึ้นของคุณค่าหลวงต่างๆนะครับ
Dernière fois,
บันไดใหญ่ที่เราขึ้นมาก็เป็นของเจ้านายขึ้น
oh chérie, reste encore
ครับ
pour une toute dernière fois.
La toute dernière cette fois, jure-moi tout bas.
จุดเด่นของตำหนัก วังสวนสุนันทาเนี่ยนะครับ ก็จะมี ภาพวาดโบราณนะครับ เป็นภาพวาดของคุณข้าหลวง ที่พระวิมาดาเธอ ส่งให้วาดนะครับ แล้วก็ระบายสีนะครับ ซึ่งมีคุณข้าหลวงอมร รัตติชุนโชติ และคุณข้าหลวงท่านอื่นๆนะครับ ได้วาดไว้ ก็เป็น ภาพที่ สวยงามนะครับ คุณข้าหลวงแต่ละท่านไม่ได้เรียนทางศิลปะมานะครับ ก็ บรรจงวาดออกมาได้ ดีมากสวยงามมากครับ
Pour une dernière fois, encore une dernière fois, serre-moi très fort, oh chérie, reste encore pour une toute dernière fois.
บริเวณนี้ก็ จะแสดงเป็น โต๊ะทรงเสวยนะครับ มีเชิงเทียน แก้ว จาน เป็นแบบยุโรป สมัยนิยมสมัยนั้นนะครับ ของเจ้านายชั้นสูง
Murmure lentement quelques mots, doucement, prenons plaisir à savourer.
นี่ก็เป็นข้อมูลของคุณข้าหลวงนะครับ ที่เคยอยู่ในวังสวนสุนันทานะครับ มีประวัติมีความเป็นอยู่ มีระเบียบขั้นประเพณีจารีตประเพณียังไงนะครับ ลองขึ้นมาศึกษามาอ่านดูได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ห้องของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้านิพพานภดลนะครับ ตู้ที่เห็นก็เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ ก็ด้านนี้ก็จะเป็น โต๊ะทรงพระอักษรนะครับ มาดูกัน จัดมุมรับแสง มีลายพระหัตถ์ บริเวณโต๊ะทรงพระอักษรนะครับ ก็จะมีหนังสือโบราณนะครับ หนังสือเนื่องในงานพระราชทานเพลิงพระศพของพระวิมาดาเธอนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปถ่ายนะครับ ของครอบครัวของท่านนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นลายพระหัตถ์นะครับ ของเจ้าฟ้านิพพานภดลนะครับ ถัดเข้ามาก็จะเป็นห้องบรรทมนะครับ ของเจ้าฟ้านิพพานภดลนะครับ ก็เป็นเตียงทรงโบราณนะครับ เตียงทรงโบราณ มีโต๊ะนะครับ โต๊ะเครื่องแป้ง ของใช้โบราณ กระจก มาดูรูปของท่านนะครับ รูปเจ้าฟ้านิพพานภดล ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ ที่เห็นข้างหน้านี้นะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ ห้องน้ำที่เห็นข้างหน้าคือขันสาครนะครับ ขันสาคร ก็จะเป็นขันสำหรับน้ำใส่เข้าไปนะครับ สมุนไพรพวกส้มป่อยขมิ้นอะไรต่างๆนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็อาบของเจ้านายสมัยก่อนนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำนะครับ ทันสมัยที่สุดในยุคนั้นเลยนะครับ มีฝักบัวด้วยนะครับ มาดูด้านนี้ครับ มาดูด้านนี้ก็เป็นชักโครกโบราณเลยนะครับ สมัยยุคร.5 ร.6 นะครับ ตรงน้ำนะครับ ก็จะใส่ไว้ข้างบนนะครับ ตอนนั้นระบบประปาน่าจะยังไม่เข้ามาในนี้นะครับ ตักน้ำขึ้นข้างบนนะครับ ก็กดชักโครกลงตรงนี้ได้เลยนะครับ บริเวณโถงใหญ่ของตำหนักทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเห็นโต๊ะสนุกนะครับ โต๊ะบิลเลียดเล็ก ซึ่งเจ้าฟ้านิพพานภดลนะครับ ทรงชื่นชอบนะครับในการเล่นกีฬานะครับ ห้องนี้นะครับจัดแสดงเกี่ยวกับ การ รีดผ้าสมัยก่อนนะครับการอบผ้าให้หอม เราก็จะเห็นสมุนไพรนะครับที่ใช้ในการอบ ตัวนี้เป็นที่บีบอัดผ้านะครับ ให้เรียบเป็นกลีบนะครับ ที่คนโบราณเจ้านายใส่ผ้าสบายต่างๆกลีบคมก็ใช้เครื่องนี้แหละครับ อัดกลีบนะครับ แล้วก็ ใช้สมุนไพรพวกน้ำปรุงต่างๆนะครับ มีพวกจันนะครับลูกซิก กฤษณา ตัวนี้เป็นเชื้อรูดนะครับ ตัวนี้เป็นกำยานนะครับกำยาน อบ หอมมากเลยนะครับ พออัดกลีบเสร็จก็มาอบ ตัวนี้นะครับ มีตู้หีบไม้ แล้วก็อบเทียนมันอบขนมเนี่ยนะครับอบเทียน อบควันเทียนให้หอม เป็นที่เลื่องลือนะครับ คนในวังนะครับ เวลาไปทำบุญ ไปวัดต่างๆลุกขึ้นก็จะยังได้กลิ่นหอมนะครับเขาเรียกว่าหอมติดกระดานนะครับ เป็นคำที่เขากล่าวถึงเจ้านายนะครับสาวชาววัง ห้องนี้ก็จะจำลองนะครับ ห้อง ครัวนะครับ อุปกรณ์เครื่องครัว สำหรับ เมนูต่างๆนะครับ นี่เป็นน้ำพริกลงเรือ มีขนมโบราณ ด้านนี้ก็จะเป็นขนม ไทยในวัง เครื่องครัวนะครับ ก็จะเป็นทองแดงนะครับสีทองแดง เครื่องครัวในวัง ไปดูใกล้ๆกัน ทองแดงก็จะทำให้กับข้าวอร่อย ขนมต่างประเทศต่างๆก็จะใช้ ทองแดงนะครับส่วนใหญ่ ก็มีทั้งทองแดงทองเหลือง นะครับ แต่ช่างโบราณ ยังใช้ได้นะครับ ช่างโบราณ โถอบขนม